เมื่อซองเชิญงานแต่งสีทองถูกโยนใส่หน้าฉันหลังหย่าได้แค่3 เดือน ฉันคิดว่าจะเจ็บจนตาย แต่แม่กลับหัวเราะแล้วบอกว่า ไปสิลูกจะมีเรื่องเด็ด คุณพร้อมไหมที่จะเห็นงานแต่งที่กลายเป็นศึกแค้นหลักฐานปลอมลูกที่ถูกซ่อนและคำสัญญาที่จะทำให้ทุกคนในห้องช็อกจนลืมหายใจ กดเล่นเดี๋ยวนี้แล้วคุณจะรู้ว่าบางครั้งการแก้แค้นไม่ได้เริ่มที่ตัวเราแต่มันเริ่มที่ ความจริงที่ไม่มีใครคาดถึง หลังหย่าสามีปาใบเชิญงานแต่งกับเมียน้อยใส่หน้าฉัน แต่แม่ฉันกลับหัวเรินบอกว่าไปเถอะจะมีเรื่องเด็ด ฉันยืนอยู่หน้าประตูบ้าน มือขวาถือซองจดหมายสีครีมที่เพิ่งถูกส่งมาถึงเมื่อเช้า กลิ่นกระดาษใหม่ยังติดจมูก สัมผัสเย็นของกระดาษหนาภายใต้นิ้วทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ฉันเปิดซองออก ใบเชิญสีทองอร่ามสะท้อนแสงไฟในห้อง ชื่อของเขาและเธอถูกพิมพ์ด้วยตัวอักษรวิจิตร งานแต่งงาน วันที่ตรงกับวันครบรอบหย่าของเราแปะ เสียงหัวเราะของแม่ดังขึ้นจากห้องครัว ฉันหันไปมอง แม่ยกแก้วชาขึ้นจิบ ดวงตาเป็นประกายราวกับรู้ความลับบางอย่าง ไปเถอะลูก แม่พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่แฝงความตื่นเต้น จะมีเรื่องเด็ดแน่ ฉันขมวดคิ้ว กลิ่นหอมของชาเขียวลอยมาจางๆ แต่กลับกลบความขมขื่นในปากไม่ได้ คืนนั้น ฉันนอนไม่หลับ เสียงนาฬิกาเดินติ๊กต๊อกต๊อกดังก้องในความมืด ภาพใบหน้าเธอคนนั้นวงเวียนในหัว เช้าวันงาน ฉันสวมชุดเดรสสีแดงเข้ม สีที่เขาเคยบอกว่าไม่เหมาะกับฉัน กระจกสะท้อนภาพผู้หญิงที่ยิ้มมุมปาก รถแท็กซี่พาฉันไปยังโรงแรมหรู กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยฟุ้งในล็อบบี้ เสียงเพลงคลอเบาๆดังจากห้องจัดเลี้ยง ฉันก้าวเข้าไป แขกผู้มีเกียรติหันมามอง สายตาบางคู่เต็มไปด้วยความสงสัย บางคู่เต็มไปด้วยความเห็นใจ เขายืนอยู่ข้างเธอ ชุดสูทสีดำตัดเย็บอย่างดี เธอในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ยิ้มแย้มราวกับเทพธิดา ฉันเดินตรงไปหาโต๊ะลงนาม ปากกาในมือสั่นเล็กน้อย หมึกสีดำไหลลงบนกระดาษ ชื่อของฉันถูกเขียนด้วยลายมือที่มั่นคง เสียงเปียโนดังขึ้น เพลงที่เราเคยเต้นรำด้วยกันในวันแต่งงาน หัวใจฉันบีบแน่น แต่ฉันยังยิ้มได้ แม่นั่งอยู่แถวหน้า ยกแก้วแชมเปญขึ้นเล็กน้อย ดวงตาเป็นประกายยิ่งกว่าเดิม พิธีเริ่มต้น บาทหลวงกล่าวคำอวยพร เขาและเธอหันหน้าเข้าหากัน พร้อมจะกล่าวคำสาบาน ทันใดนั้น ประตูห้องจัดเลี้ยงเปิดออกกว้าง เสียงฝีเท้าหนักๆดังก้อง ทุกคนหันไปมอง ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเทาเดินเข้ามา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มลึกลับ มือถือซองจดหมายสีแดงสด เขาเดินตรงไปหาเจ้าบ่าว ยื่นซองนั้นให้ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง ฉันมองแม่ แม่ยกแก้วขึ้นอีกครั้ง ปากพึมพำเบาๆ เริ่มต้นแล้วสินะ ฉันรู้สึกถึงลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศที่พัดผ่านต้นคอ กลิ่นแชมเปญผสมกับน้ำหอมราคาแพงทำให้จมูกฉันชา ชายในชุดสูทสีเทายืนนิ่ง ซองจดหมายสีแดงในมือสะท้อนแสงไฟคริสตัล เจ้าบ่าวรับซองนั้น นิ้วมือสั่นเล็กน้อย ใบหน้าเปลี่ยนสีจากขาวซีดเป็นแดงก่ำ เขาเปิดซองออก กระดาษสีขาวพับสี่ทบถูกดึงออกมา ตัวอักษรสีดำเข้มพิมพ์ด้วยฟอนต์ทางการ เสียงสูดลมหายใจดังขึ้นรอบห้อง แขกบางคนยกมือขึ้นปิดปาก บางคนกระซิบกันเบาๆ เจ้าสาวหันไปมอง ดวงตาเบิกกว้าง ปากสั่นระริก นี่มันอะไร เสียงของเธอแหบพร่า ดังก้องในความเงียบ ชายในชุดสูทสีเทายิ้มมุมปาก ถอยหลังหนึ่งก้าว หันมามองฉันตรงๆ แม่เดินมาข้างฉัน มือวางบนไหล่เบาๆ ลมหายใจอุ่นๆพัดผ่านใบหู ดูดีๆลูก แม่กระซิบ เรื่องเด็ดกำลังมา เจ้าบ่าวยกกระดาษขึ้น อ่านออกเสียงเบาๆ แต่ทุกคำดังชัดในหูฉัน หลักฐานการโอนเงิน บัญชีลับในต่างประเทศ ชื่อของเธอ เสียงกรีดร้องดังขึ้น เจ้าสาวทรุดลงกับพื้น ชุดขาวบริสุทธิ์ยับยุยี่ แขกบางคนลุกขึ้นยืน โทรศัพท์ถูกยกขึ้นถ่ายรูป แสงแฟลชสาดส่อง ฉันยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แต่ปากกลับยกยิ้ม ชายในชุดสูทสีเทาเดินมาหาฉัน ยื่นมือออกมา เสียงของเขาดังชัด คุณพร้อมหรือยังสำหรับขั้นตอนต่อไป ฉันมองมือที่ยื่นมา ผิวสีแทนเรียบเนียน นิ้วยาวประดับแหวนเงินวงบาง กลิ่นโคโลนไม้สนอยมาจางๆ ผสมกับกลิ่นควันบุหรี่ที่ติดเสื้อสูท ขั้นตอนต่อไปคืออะไร ฉันถามด้วยน้ำเสียงสงบ แต่ในอกรู้สึกเหมือนมีพายุหมุน ชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้น ฟันขาวสะอาดเรียงตัวสวย ดวงตาเป็นประกายราวกับรู้ทุกอย่าง หลักฐานชิ้นที่สอง เขาพูดเบาๆ แต่ทุกคนรอบข้างได้ยิน เขาเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ดึงแฟ้มสีดำออกมา หนาไม่เกิน10 แผ่น เจ้าบ่าวหันมามอง ใบหน้าซีดเผือด เหงื่อเม็ดโตไหลลงแก้ม อย่า เสียงของเขาสั่น นี่มันไม่จริง ชายในชุดสูทสีเทาเปิดแฟ้ม ยกภาพถ่ายขนาดใหญ่ขึ้น แสงไฟสาดส่องลงบนกระดาษเคลือบมัน ภาพแรก เขากับผู้หญิงอีกคน ในโรงแรมที่ฉันเคยไปฮันนีมูน ภาพที่สอง เอกสารเซ็นชื่อ โอนทรัพย์สินให้เด็กในท้องเธอ เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากแม่ของเจ้าสาว แก้วแชมเปญหลุดจากมือแตกกระจาย แม่ฉันยกมือขึ้นปิดปาก แต่ดวงตายังคงหัวเราะ ราวกับดูละครน้ำดี ชายคนนั้นหันมามองฉัน ยื่นแฟ้มให้ น้ำหนักของมันหนักกว่าที่คิด คุณคือคนเดียว เขาพูด ที่เซ็นชื่อยืนยันได้ ฉันรับแฟ้มมา นิ้วสัมผัสความเย็นของพลาสติก หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เปิดหน้าที่3ภาพเอกสารหย่า ลายเซ็นของฉันถูกปลอม และด้านล่าง ลายเซ็นใหม่ เซ็นด้วยชื่อฉัน แต่ลายมือไม่ใช่ เสียงเพลงหยุดลง ความเงียบปกคลุมห้อง หนักอึ้งราวกับหลุมดำ เจ้าบ่าวทรุดลงเข่า เจ้าสาวคลานหนี ชุดขาวลาบพื้นเปื้อนคราบน้ำตา ชายในชุดสูทสีเทาเอียงศีรษะ มองฉันด้วยสายตาคาดเดา ตอนนี้ เขาพูด ถึงตาคุณแล้ว ฉันยกแฟ้มขึ้นสูง แสงไฟคริสตัลสาดส่องลงบนภาพถ่าย ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉัน กลิ่นไวน์แดงที่หกพื้นลอยฟุ้ง ผสมกับกลิ่นเหงื่อและความตื่นตระหนก ลายเซ็นนี้ ฉันพูดเสียงดัง ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน ไม่ใช่ของฉัน เสียงสูดลมหายใจดังขึ้นรอบห้อง เจ้าบ่าวยกศีรษะขึ้น ดวงตาแดงก่ำ ชายในชุดสูทสีเทาเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าอีกครั้ง คราวนี้ดึงเครื่องเล่นเสียงขนาดเล็กออกมา สีดำด้านไร้ปุ่มกด เขากดปุ่มเดียว เสียงของเขาดังขึ้นจากลำโพง ถ้าเธอเซ็นชื่อให้ฉันจะโอนเงินครึ่งหนึ่งให้เธอ เสียงเจ้าบ่าวในอดีต ชัดเจนราวกับบันทึกเมื่อวาน เจ้าสาวหันขวับ ใบหน้าบิดเบี้ยว ปากสั่นระริก นายบอกว่าเธอตายแล้ว เธอกรีดร้อง นายบอกว่าเธอหายตัวไป แม่ฉันเดินไปข้างหน้า ยกแก้วแชมเปญที่ยังเต็มขึ้น จิบช้าๆ ลูกสาวฉัน แม่พูดเสียงดัง ไม่เคยหายตัวไปไหน ฉันเปิดหน้าถัดไปในแฟ้ม เอกสารการโอนเงิน จากบัญชีของเขา ไปยังบัญชีที่ฉันไม่เคยรู้จัก และด้านล่าง ลายเซ็นของฉัน ถูกปลอมอีกครั้ง แต่คราวนี้มีวันที่ วันที่ฉันอยู่โรงพยาบาล วันที่ฉันคลอดลูกที่ไม่มีใครรู้ เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีก คราวนี้มาจากแขกผู้ชายคนหนึ่ง เขาลุกขึ้นยืน ชี้มาที่เจ้าบ่าว เงินกู้ของฉัน เขาตะโกน นายใช้ชื่อเธอค้ำประกัน ชายในชุดสูทสีเทายิ้ม กดปุ่มเครื่องเล่นอีกครั้ง เสียงใหม่ดังขึ้น เสียงของฉัน บันทึกจากโทรศัพท์ ถ้าเขาทำแบบนี้ฉันจะเปิดเผยทุกอย่าง ห้องเงียบกริบ แม้แต่เสียงหายใจยังเบา ฉันหันไปมองแม่ แม่พยักหน้า ดวงตาเป็นประกาย ชายคนนั้นยื่นไมโครโฟนไร้สายให้ฉัน โลหะเย็นในฝ่ามือ น้ำหนักเบาแต่หนักอึ้ง พูดเลย เขาพูดเบาๆ ทุกคนรอฟัง ฉันยกไมค์ขึ้น ลมหายใจร้อนผ่าว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ และแล้ว เสียงของฉันดังก้อง ในห้องที่เคยเต็มไปด้วยความสุขปลอมๆ เขาไม่ใช่แค่โกงฉัน เขาโกงทุกคนในห้องนี้ ฉันหยุดหายใจหนึ่งจังหวะ เสียงของตัวเองดังก้องสะท้อนกำแพงกระจก กลิ่นไวน์ที่หกพื้นเริ่มเปรี้ยวจี๊ดในจมูก ผสมกลิ่นน้ำหอมที่เคยหอมหวานแต่ตอนนี้เหม็นคลุ้ง และหลักฐานสุดท้าย ฉันพูดต่อ น้ำเสียงมั่นคงเกินคาด ฉันพลิกหน้าแฟ้มแผ่นสุดท้าย กระดาษสีขาวสะอาด พิมพ์ด้วยตัวอักษรแดงเลือด ใบเกิด ชื่อเด็กชาย วันเกิดตรงกับวันที่ฉันคลอด พ่อ ชื่อเขา แม่ ชื่อฉัน เสียงกรีดร้องดังลั่น คราวนี้มาจากเจ้าสาว เธอคว้าซองจดหมายสีแดงโยนลงพื้น ลูกในท้องฉันล่ะ เธอร้องไห้ น้ำตาไหลเปื้อนมาสคาร่า เจ้าบ่าวลุกขึ้นยืนโซเซ ใบหน้าซีดเผือดราวศพ เหงื่อไหลเป็นทาง ไม่จริง เขาพึมพำ เด็กคนนั้นตายแล้ว ชายในชุดสูทสีเทาเปิดประตูห้องจัดเลี้ยง เสียงฝีเท้าเด็กดังก้อง รองเท้าหนังสีดำเงาวับ เด็กชายวัย5 ขวบเดินเข้ามา มือจับมือหญิงชราที่ฉันจำหน้าได้ พี่เลี้ยงเก่าที่หายตัวไปพร้อมเขา เด็กมองรอบห้อง ดวงตากลมโตเหมือนฉันทุกประการ ยกมือขึ้นชี้ พ่อ เด็กพูดเสียงใส ทำไมพ่อทิ้งหนู ห้องเงียบกริบ แม้แต่เสียงลมหายใจยังหายไป แม่ฉันเดินไปหาเด็ก กอดหลานชายแน่น น้ำตาไหลเงียบๆฉันวางไมค์ลง เสียงกระทืบดังขึ้นจากทางเข้า ตำรวจสี่นายในเครื่องแบบเดินเข้ามา หมายจับสีชมพูถูกยกขึ้น ชื่อเขาและชื่อเธอพิมพ์ชัด ข้อหาปลอมแปลงเอกสาร นายตำรวจพูดเสียงดัง ฉ้อโกงและลักทรัพย์ เจ้าบ่าวทรุดลงอีกครั้ง เจ้าสาวคลานหนี ชุดขาวลากพื้นเปื้อนคราบไวน์ ชายในชุดสูทสีเทาหันมามองฉัน ยกนิ้วโป้งขึ้นเบาๆ ยิ้มมุมปาก จบงานแต่งแล้ว เขาพูด เริ่มงานศพความเชื่อใจ ฉันหันไปมองเด็ก เขายกมือขึ้นโบกให้ ยิ้มกว้างราวกับไม่เคยเจ็บปวด และในอกฉัน ความเจ็บปวด9 ปี เริ่มละลายเป็นความโล่งโปร่ง แต่เมื่อตำรวจลากเจ้าบ่าวออกไป เขาหันมามองฉันครั้งสุดท้าย ดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น นี่ยังไม่จบ เขากระซิบ ฉันมีอะไรอีก ประตูปิดลง เสียงกุญแจมือดังกึกก้อง แต่คำพูดนั้นยังค้างอยู่ในอากาศ ราวกับคำสาปที่รอวันระเบิดฉันยืนนิ่งท่ามกลางซากปรักหักพังของงานแต่ง กลิ่นไวน์เปรี้ยวผสมเลือดจางๆจากนิ้วที่บาดแก้วแตก เด็กชายเดินมาหาฉัน มือเล็กๆจับชายเดรสสีแดงเข้ม ยกหน้าขึ้นมอง แม่ เสียงใสราวระฆังเงิน หนูหิว หัวใจฉันบีบแน่น น้ำตาร้อนเผาไหลลงแก้ม แต่ฉันยิ้มได้ แม่เดินมาข้างๆ มือลูบผมเด็กเบาๆ กลิ่นน้ำหอมดอกมะลิคุ้นเคย พาเด็กไปกินข้าวก่อน แม่พูด เรื่องเหลือไว้ค่อยคุย ชายในชุดสูทสีเทาเดินตามหลัง หยิบโทรศัพท์ขึ้นกดเบอร์ เสียงพูดต่ำๆดังออกมา เสร็จแล้ว ส่งรถมารับ รถตู้สีดำจอดหน้าประตูโรงแรม กระจกมืดสนิท ประตูเลื่อนเปิดอัตโนมัติ ฉันอุ้มเด็กขึ้น น้ำหนักเบาแต่หนักอึ้งในอ้อมแขน กลิ่นนมเด็กผสมแป้งฝุ่น ตำรวจเดินออกไป เจ้าสาวถูกพาไปห้องข้างๆ เสียงร้องไห้ยังดังลอดกำแพง ชายคนนั้นปิดประตูรถ หันมามองฉัน ดวงตาลึกจนมองไม่เห็น เขาพูดถูก เขาพูดเบาๆ ยังไม่จบ รถเคลื่อนตัว กรุงเทพยามค่ำสว่างไสว แสงไฟนีออนสะท้อนกระจก เด็กหลับในอ้อมแขน ลมหายใจอุ่นๆพัดต้นคอ ฝันร้าย9 ปีจบลง แต่โทรศัพท์ฉันสั่น ข้อความใหม่เด้งขึ้น หมายเลขที่ไม่รู้จัก ลูกอีกคนของนายกำลังมา ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนเริ่มตก หยดน้ำเกาะกระจก และในเงาสะท้อน ใบหน้าของฉัน ยังคงถามตัวเอง แล้วตอนนี้ ใครคือศัตรูตัวจริง รถตู้แล่นผ่านถนนที่เปียกชุ่ม ฝนตกหนักขึ้นทุกขณะ เสียงใบปัดน้ำฝนดังสม่ำเสมอราวจังหวะหัวใจ ฉันกอดลูกชายแน่น กลิ่นฝนลอยเข้ามาผสมกลิ่นนมเด็ก ความอุ่นจากร่างเล็กทำให้อกฉันอบอุ่น แม่นั่งข้างๆ มือวางบนเข่าฉันเบาๆ นิ้วเย็นแต่ให้ความมั่นคง ไม่ต้องกลัวแล้ว แม่กระซิบ เรากลับบ้านกัน ชายในชุดสูทสีเทานั่งเบาะหน้า หันมามองฉันครั้งหนึ่ง ยิ้มบางๆ บ้านใหม่ เขาพูด ที่ไม่มีใครรู้จัก รถเลี้ยวเข้าซอยเล็ก ไฟถนนสลัว ต้นไม้ใหญ่บังแสงจันทร์ ประตูรั้วเหล็กเปิดออก บ้านหลังเล็กสีขาว หน้าต่างทุกบานปิดม่านสนิท ฉันอุ้มลูกลงจากรถ พื้นหญ้าเปียกเย็นใต้ฝ่าเท้า กลิ่นดินฝนลอยขึ้นจมูก แม่เดินนำ กุญแจในมือดังกริก ประตูไม้เปิดออก ภายในอบอุ่น กลิ่นขนมปังอบใหม่ลอยฟุ้ง แสงไฟสีเหลืองนวล เด็กตื่นขึ้น ยกมือถูตา ยิ้มกว้าง บ้านหนู เขาพูด วิ่งเข้าไปในห้องนั่งเล่น ฉันยืนมอง ภาพวาดเด็กติดผนัง ของเล่นกระจายพื้น แม่เดินมาข้างหลัง กอดไหล่ฉันเบาๆ ลมหายใจอุ่นผ่าว9 ปีที่หายไป แม่พูด เราจะสร้างใหม่ ชายในชุดสูทสีเทาวางกระเป๋าใบเล็ก บนโต๊ะไม้สัก เปิดออก ภายใน สมุดบัญชีใหม่ พาสปอร์ต2 เล่ม ชื่อฉันและลูก พรุ่งนี้ เขาพูด เครื่องบิน7 โมงเช้า ฉันพยักหน้า รับสมุดบัญชี ตัวเลข7 หลัก ฝนยังตก แต่ในบ้าน เสียงหัวเราะเด็กดังขึ้น ฉันเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปในความมืด ฝนล้างถนนเก่า โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นอีกครั้ง ฉันหยิบขึ้นมา ข้อความใหม่ ยินดีด้วย แต่เกมเพิ่งเริ่ม ฉันยิ้ม ลบข้อความ ปิดเครื่อง แล้วหันกลับไป กอดลูกชาย ในบ้านที่ไม่มีอดีต ท้องฟ้าด้านนอก เริ่มสว่าง แสงแรกของวันใหม่ และในอกฉันคำถามเก่า ค่อยๆจางหาย ไปกับสายฝน ที่ไม่มีวันกลับมา